สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูสลัดมันฝรั่งสูตรง่ายๆมาฝากค่ะ ก่อนอื่นก็เตรียมแครอทนะคะ หั่นเต๋าแล้วก็นำไปลวกในน้ำเดือดให้สุกนะคะ แล้วก็นำมันฝรั่งที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปต้มค่ะ เช็คสุกด้วยการใช้ส้อมจิ้มลงไปง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าสุกแล้ว แล้วก็นำขึ้นมาพักใส่ชามไว้ค่ะ ในส่วนของน้ำสลัดนะคะ เราใช้เป็นโยเกิร์ตถั่วเหลืองนะ ผสมกับตัวแซนด์วิชสเปรดนะคะ ตัวนี้วีแกนเจทานไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูหมักข้าวหอมมะลิโรยเกลือเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นพาสเล่อบแห้งแล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ สำหรับต้นหอมหรือผักชีนะคะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะนำตัวมันฝรั่งกับแครอทนะคะ ใส่ลงไปในชามตามด้วยหอมแขกหั่นเต๋าเล็กๆ แตงกวานะคะ แนะนำว่าทำแบบเป็นแผ่นบางๆ ฝานบางๆเนาะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดที่เตรียมไว้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะทำออกมาแล้วอร่อยดีนะคะทุกคน โดยเฉพาะแตงกวานะคะ มันจะมีความกรุบกรุบเนาะ เราไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะคะ ถ้าเราเอาไปใส่ในสลัดมันฝรั่งเนาะ เป็นเมนูที่ทำออกมาแล้วดีเกินที่คิดไว้จริงๆค่ะ